รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนและการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษานายมนชัยไวยมาศเกิดเมื่อวันที่3ทธันวาคมพุทธศักราช2519อายุ46ปีอายุราชการ21ปีปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนหินแห่เสริมศิลป์ตำบลวังยาวอำเภอโกสมพิสัยจังหวัดมหาสารคามข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนหินแห่เสริมศิลป์ตั้งอยู่เลขที่97บ้านโนนทันหมู่ที่11ตำบลวังยาวอำเภอโกสมพิสัยจังหวัดมหาสารคามสังกัดสำนักงานคณะกรมกรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต3ตั้งขึ้นเมื่อวันที่23พฤษภาคมพุทธศักราช2483เนื้อที่29ไร่2งาน84.6ตารางวาเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่2ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน219คนข้าราชการครู7คนนักการ1คนครูธุรการ1คนครูอัตตาจ้าง2คนมีอาคารเรียน4หลังจำนวน22ใช้เป็นห้องเรียน8ห้องห้องพิเศษ14ห้องวิสัยทัศน์ของโรงเรียนโรงเรียนหน่าอยู่ครูดีนักเรียนมีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่วิชาการประสานชุมชนทุกคนสุขภาพดีสรุปผลการปฏิบัติงานในด้านการบริหารสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการโรงเรียนหินแห่เสริมสินได้ํำเนินการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้องมีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้นําไปสู่การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ออกแบบกิจกรรมและเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายโดยยึดกระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูในโรงเรียนและจัดให้มีการปรับกันคุณภาพภายในนำไปสู่การแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับ คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษาโรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษาในด้านงานวิชาการด้านการบริหารงานบุคคลด้านงบประมาณด้านบริหารทั่วไปเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจาการบ้านเมืองที่ดีพัฒนาระบบสารสนเทศ เกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียนสร้างเครือข่ายผู้ปกครองคณะครูเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงตัวผู้เรียนร่วมกันดําเนินกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนให้มีความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ําทางการศึกษาและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรมโรงเรียนหินแห่เสริมศิล บริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้นวัตกรรมหินแห่โมเดลหินแห่โมเดล H h a b i t u a l เป็นนิสัยสร้างวิสัยคุณลักษณะอันพึงประสงค์ I Innovation นวัตกรรม N Network การสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ H h h e l p f u l เกิดประโยชน์นำไปใช้คุ้มค่าพอเพียง A Action ปฏิบัติลงมือทำกิจกรรม E Environment สิ่งแวดล้อมชุมชนองค์กร S Sufficiency Economy หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้การควบคุมการทำงานของระบบ PDCA เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายโรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อมาเป็นกำลังในการพัฒนาโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพผู้บริหารครูคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 5. ด้านการพัฒนาตนและวิชาชีพผู้บริหารได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะในด้านการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยียิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษามีความรอบรู้ในการบริหารงานมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพมีนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาที่ดีส่งผลให้เกิดผู้เรียนเก่งครูดีสถานศึกษามีคุณภาพ และผลงานที่ได้รับคือกิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1-6ระดับเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในงานศินละปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่70ประจำปีการศึกษา2565ที่จังหวัดร้อยเอ็ดการบริหารสถานศึกษาตามบันทึกข้อตกลงโรงเรียนหินแห่เสริมศิล เป็นโรงเรียนขนาดกลางตั้งอยู่ที่หมู่บ้านโนนทันตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามให้บริหารทางการศึกษาจำนวน4หมู่บ้านซึ่งลักษณะภูมิประเทศของหมู่บ้านเหมาะแก่การทำการเกษตรประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมผู้บริหารได้เล็งเห็นความสำคัญของการเป็นอยู่ของชุมชนควบคู่ไปกับ การสนับสนุนการเรียนรู้และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาจึงได้สร้างนวัตกรรมหินแห่โมเดลเพื่อให้มีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนและพัฒนาสถานศึกษาสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนหินแห่เสริมศิลป์ได้นำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต3และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่การเป็นสถานศึกษาคุณภาพผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและ มีปฏิสัมพันธ์กับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบหรือ active learning เน้นความปลอดภัยในสถานศึกษาส่งเสริมการมีโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกันและบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพอย่างเป็นรูปธปรรมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องบริหารจัดการโดยใช้ หลักธรรมมาพิบาลอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายร่วมคิดร่วมทำนำไปสู่การปฏิบัติจริง